มาก
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คนไม่ได้แหมคุณนี่ออกนอกหน้านอกตาตลอดเลย
ถ่ายรูปทันไหม ไม่ทันเหรอ อีกทีนึง ทันหรือยัง ยังไม่ทันอีกเหรอคะ
พอแล้วมั้ง
อ๋อเหรอ พอแล้วเหรอ
โอ้
เชิญค่ะ น้องไลอัน
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง สองร้อย
โอ้ สองร้อย
สมัย
สองร้อยสมัยปกติ
ครับผมสองร้อยสมัยครับ
สองร้อยสมัย
เคยฟังแต่ในทีวี
จะไปสักห้าร้อยไหมคะ
พอแล้วครับ พอมานานแล้วครับ
พอแล้วนะ
โอ้ยวันนี้ได้ฟังเสียงสดๆร้องเพราะมาก
ขอบคุณ
อืม
แล้วก็แฟนคลับวันนี้น่ารักมากๆเลยเยอะมากๆเลย
ครับ
ขอบคุณแฟนคลับด้วย
นะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะวันนี้น่ารักมากเลย เดี๋ยวให้น้องไรอันฝากผลงานก่อนนะคะช่วงนี้
อ่า
ครับผม
ทำอะไรยังไงบ้าง
ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่จัดงานนี้ขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มางานในวันนี้นะครับ ผมแล้วก็ผลงานก็จันทร์ถึงศุกร์ครับผมหรือพฤหัสนะแม่พฤหัสหรือศุกร์พฤหัสนะเปลี่ยนงานแล้วชั่วคราว
อ้าวตกลง ตกลงใครทำงานกันแน่เนี่ย
สรุปใครไปออกกันแน่เนี่ย
แอบงงแล้วนะคะ
อ๋อเขาแข่งกีฬาอยู่นะ
ค่ะ
จันทร์ถึงพฤหัสครับช่วงนี้นะฮะก็เป็นไม่หมดไม่หมดหนี้ครับผมหกโมงเย็นนะครับ
นี่นะคะติดตามกันได้
เดี๋ยวสักครู่นะครับคุณแม่ครับ
ติดตามได้สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะ
ครับผม ครับผมแล้วก็มีละครครับละครกำลังถ่ายอยู่ของ
ว้าว
อ๋อ
Workpoint ครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ตอนนี้ยังถ่ายไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่บอกชื่อด้วยครับ
นี่ไม่ต้องถามนะคะยังไม่บอกชื่อ
โอเค รอชมรอชมรอชม
แต่ว่าดิฉันว่าแฟนคลับรู้เร็วกว่าแน่
นั่นน่ะสิผมก็
นะคะ
แน่นอนครับ
ว่างั้นแหละ รู้แล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมรู้กันแล้วใช่ไหม
รู้แล้วเหรอ รู้แล้วเหรอเนี่ย
เอออ่ะน้องไลอ้อนครับวันนี้มาเที่ยวงาน
นะคะอ่ะฝากติดตาม
OTOP ครับก็อยากจะให้พูดเชิญชวนนะพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวงาน OTOP กันครับ
ครับผมฝากงาน OTOP โอ้โหเมื่อกี้ได้ซื้อสร้อยซื้ออะไรไปด้วยนะครับมันเป็น
ค่ะ
งานที่ค่อนข้างศิลปะแล้วก็สวยด้วยนะครับฝากแม่ๆนะครับทุกคนที่มางานวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปไหนก็เดินทั่วงานกันสักนิดหนึ่งนะครับผมมีของมากมายก่ายกองให้เลือกใช้กันเลือกซื้อกันได้เลยครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณศิลปินของเรานะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไรอันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ผมเดี๋ยวขออนุญาต
ับ
มากๆเลยที่มาสร้างสีสัน
ขออนุญาตเซลฟี่ครับผมขออนุญาตเซลฟี่
อ่ะได้
นะคะ
สักนิดหนึ่ง
เลยจ้ะ
ขออนุญาตเซลฟี่กับทุกท่านด้านล่างด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับอ่า
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะอยู่กับที่ก่อนนะอยู่กับที่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวของเดี๋ยวของเดี๋ยวค่อยให้นะเดี๋ยวของเดี๋ยวให้เดี๋ยวค่อยให้อีกทีนึงนะครับโอเค
เอ่อ ลองกระเถิบกระเถิบเข้ามาตรงนี้หน่อยได้ไหมคะอ่า อยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะ ค่ะ ทีมงานน้องไรอันก็น่ารักมากเลยนะคะ
ใช่
ขยันขันแข็งมาก
อ่ะเชิญ